ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พบกับปรางอีกแล้วนะจ๊ะ จากช่อง Fynecondo นะคะ วันนี้ปรางพามาดูคอนโดซึ่งอยู่ใกล้กับ BTS บางนาเลยเพื่อนๆ คือห่างจาก BTS แค่ หนึ่ง โลเท่านั้น และผ่อนเริ่มเพียงแค่ สี่ห้าพัน ค่ะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่ โอ้โห ห้องกว้างมากเลยนะคะ ขนาดใหญ่ต้อง สามสิบเอ็ด ตารางเมตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แบ่งห้องได้สวยงามอีกแล้ว ฟังก์ชันคือครบมากๆ มีทั้งครัว ห้องนอน ห้องนั่งเล่นนะคะ และเดี๋ยวพาไปดูห้องนั่งเล่นก่อนนะคะ นี่ค่ะ คือห้องนั่งเล่นของที่นี่เลยนะคะ ก็คือเราก็แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลย นี่ค่ะ โซฟาสองที่นั่งนะคะ แล้วเบาะโซฟาเนี่ยมันเป็นแบบ เป็นเบาะหนังแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นแบบกำมะหยี่นะคะ ทุกคนดูคือมันนิ่มมากให้ความรู้สึกคือแบบมันจะนิ่มๆมากๆเลยนะคะเนี่ยคือนั่งได้สองคนเลยนะคะ แล้วก็มาที่มุมนี้นะคะ คือห้องเนี้ยเราจะแต่งที่แตกต่างจากห้องอื่นนะคะ จากที่เพื่อนๆเห็นจากคลิปอื่นๆเนาะ ซึ่งห้องเนี้ยดูที่ผนังนะคะ คือมันจะให้ความรู้สึกแบบ มันมูจิมากๆเลยอะ มันจะแบบละมุนมาก เพราะว่าเราทำผนังโดยการใช้ไม้นะคะ ที่มันแบบ ให้รับความโค้งในบริเวณนี้ แล้วก็จะเห็นว่าไฟมันตกลงมาทำให้แบบ คือผู้หญิงมากคุณหนูมากเลยนะห้องเนี้ยดูสิ คือเป็นผนังริ้วนะคะ นี่ถ้าแบบมาดูดีเทลนะคะ มันจะเป็นแบบความโค้งนะคะ นี่ของผนังคือแบบสวยมากเพื่อนๆ คือไม่เหมือนห้องอื่นนะคะเนี่ย แล้วก็มาที่ปลายโซฟากันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เราก็มีโต๊ะชั้นวาง ชั้นวางทีวีนะคะ ของ Index Living Mall เลยนะคะ ซึ่งให้สีแบบ warm ๆนิดนึง มันก็จะเข้ากับแสงไฟแสงผนังนะคะ แล้วตู้นี้นะคะ คือเก็บของได้เยอะทีเดียวเลยนะคะ นี่ก็คือมีไม้ด่างอะไรมาตกแต่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ คือเนี่ย ลิ้นชงลิ้นชักคือเก็บของได้เยอะมากเลยนะคะ นี่โห คือเฟอร์นิเจอร์แบรนด์ชั้นนำเลยนะคะ ที่เราเลือกสรรมาให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็มาที่มุมนี้เลยนะคะ ซึ่งมุมนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า คือห้องนี้บอกไว้เลยว่าตู้เสื้อผ้าคือขนาดใหญ่มาก เทียบจากตัวปางเนี่ย โอ้โห คือเก็บเสื้อผ้าได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เป็นของคอนเซปต์นะคะ ตู้เสื้อผ้านี้นะคะ ก็คือเก็บของได้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ นี่มีแขวนมีอะไรอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห แล้วมุมถัดไปนะคะ เราก็มีเป็นตู้ลิ้นชักให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็คือเก็บของอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเอามาเก็บในตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นแล้วนะคะว่าห้องนี้นะคะ เราจะเลือกเฟอร์นิเจอร์โดยใช้สีที่แบบเป็นสีไม้สีขาวนะคะ warm ๆมันก็จะเข้ากับห้องด้วยผนังของสีห้องนะคะ แล้วก็ที่พื้นนะคะ ซึ่งพื้นเนี้ยเราก็ ทำใหม่ให้เลยนะคะ เป็นกระเบื้องยางนะคะ ซึ่งกระเบื้องตัวนี้นะคะ กันปลวกกันไฟด้วยนะคะ เพื่อนๆ คือเวลาที่เพื่อนๆเอาม็อบมาถูพื้นหรือทำน้ำหกพื้นจะไม่บวมนะคะ คือข้อดีมากๆของกระเบื้องยางนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ห้องนั่งเล่นและก็ห้องนอนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เรามีเป็นกระจกอลูมิเนียมนะคะ คือแบ่งกั้นโซนระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนเลยนะคะ นี่โห คือมันจะแบบ ทำให้เป็น private เลยนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆพาแบบพาเพื่อนพาครอบครัวมาใช่ไหมคะ คือเราก็จะสามารถที่จะแบบให้เขาอยู่บริเวณโซนเนี้ยทำให้แบบคือมันดีมากเลยนะคะนี่ และเดี๋ยวโซนถัดไปปังพาไปดูห้องนอนกันดีกว่านะคะ ตามมาเลย นี่ นี่ก็คือโซนห้องนอนนะคะเพื่อนๆ คือพอเราเดินมาจากห้องนั่งเล่นแล้วนะคะ ใครจะเชื่อว่าห้องนอนเพียงแค่ห้องขนาดเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ตารางเมตรอะเราจะแบ่งฟังก์ชันโซนการใช้งานได้คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ที่เห็นคือห้องนอนคือกว้างมาก คือเทียบจากตัวปางนะคะ นี่เราก็มีเตียงแถมให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆ เป็นเตียงของอ่า Index Living Mall เลยนะคะ เป็นแบรนด์เฟอร์นิเจอร์คือดีของประเทศไทยเลยนะ ซึ่งเตียงเนี้ยนะคะ ขนาดใหญ่ ห้า ฟุตเลยนะคะ นี่คือหัวเตียงอ่ะ มันก็จะเป็นสีไม้แบบนี้นะคะ ซึ่งทุกเฟอร์นิเจอร์คือเราเลือกสรรมาแล้วว่ามันจะเข้าคอนเซปต์เดียวกันนะคะ แล้วก็ที่ผนังของห้องนอนนี่ค่ะ คือเรามีกรอบรูปคือกรอบทองเลยนะคะ เป็นเป็นรูป painting นะคะ ที่เราติดตั้งให้เพื่อนๆ คือมันจะรับกับไฟได้ดีเลยนะคะ ไฟดาวไลท์ ซึ่งเวลาเพื่อนๆที่จะแบบอ่านหนังสือหรือว่าจะนอนแล้วอย่างเงี้ย เพื่อนๆสามารถที่จะปิดไฟได้นะคะ นี่ มันก็จะเราเลือกได้เลยว่าเราจะเปิดเป็นไฟดาวไลท์หรือว่าเป็นไฟจริงของห้องนอนนะคะ ซึ่งมันทำให้เราแบบฟังก์ชันการใช้งานของไฟคือดีมากนะคะ แล้วก็ที่เห็นชุดเครื่องนอนทั้งหมดคือได้ฟรีไปเลยนะคะ นี่คือพร้อมอยู่จริงๆนะเพื่อนๆ คือแค่แบบลากกระเป๋าเข้ามาคืออยู่ได้แล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะ ผ่อนถูกกว่าเช่านะคะ ผ่อนเริ่มเพียงแค่ สี่ห้าพัน เท่านั้น เป็นเจ้าของเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเลยนะคะ คือได้ฟรีให้หมดเลยนะคะ แล้วก็มากันที่อ่าข้างๆ ข้างๆเตียงนะคะ ซึ่งข้างๆเตียงดูสิมันมีแบบเป็นโต๊ะแบบน่ารักมากเลยนะคะ นี่คือเป็นชั้นวางของนะคะ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าชั้นวางของก็คือมีความโค้งๆที่แบบรับกับตัวผนังที่เราดีไซน์มาแล้วนะคะ คือห้องนี้มันแบบจะตะมุตะมิมากๆเลยนะคะ แล้วก็มากันที่ปลายเตียงนอนกันดีกว่านะคะ ซึ่งปลายเตียงนอนนะคะ เราก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วยเลยนะคะ ซึ่งคือรู้เลยว่าเพื่อนๆอ่ะจะต้อง work from home กันอยู่ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ก็คือนี่ค่ะ คือพร้อมมากเก้าอี้ก็คือเป็นเบาะเป็นเบาะกำมะหยี่ซึ่งเหมือนกับโซฟาเลยนะคะ คือเข้าเซตกันมาก แล้วก็เพื่อนๆสามารถที่จะแบบนั่งทำงานมุมนี้ได้เลยนะคะ นี่โห แล้วก็เก็บช่องใส่ของลิ้นชักคือพร้อมครบมากเลยห้องนี้ นี่ค่ะ จะนั่งทำงานหรือว่านั่งกินข้าวมุมนี้ได้เลยนะคะ นี่ลองจินตนาการว่าเรามีแล็ปท็อปอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ โอ้โห คือครบเลยทีเดียวนะคะ work from home ที่ห้องนี้ก็ สบายเด้อ แล้วก็มาที่โซนนี้นะคะ เราก็จะมีแอร์ติดตั้งให้ด้วยนะคะ คือขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ขนาดสีแอร์ยังเป็นสีโทนเดียวกับห้องเลยนะ ดูดิ สีแบบครีมครีมนะคะ แล้วก็มาตรงนี้ตู้เย็น ตู้เย็นอันนี้ก็เป็นของฮิตาชินะคะ ที่เราให้ด้วยเลยนะคะ นี่เป็นสองฝานะคะ และเดี๋ยวโซนถัดไปเดี๋ยวจะพาไปดูห้องครัวกันนะคะ ซึ่งระหว่างที่จะไปห้องครัว เราก็จะมีเป็นประตูนะคะ ปิดกั้นระหว่างห้องนอนนะคะ แล้วก็ไปห้องครัวด้วย ซึ่งมันจะแบบกั้นความเป็นส่วนตัวได้ดีมากเลยนะคะ และระหว่างห้องครัวนะคะ เราก็จะมีผ้าม่านนะคะ นี่เป็นผ้าม่านกัน ยู วี ขนาด สองชั้นเลยนะคะ ที่เราติดตั้งให้เพื่อนๆก็จะเห็นว่าแบบเออพอปิดมาอย่างเงี้ย คือแสงจากข้างนอกนะคะ มันจะไม่เข้าข้างในเลยนะคะ นี่คือแบบเราใช้ผ้าม่านกัน ยู วี เลย แล้วก็เป็นสองชั้นเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องครัวกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลย ค่ะ ก็พอเปิดประตูจากห้องนอนมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นโซนระเบียงเลยนะ คือแบบระเบียงห้องนี้คือค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ เพื่อนๆจะมาซักล้างอะไรอยู่บริเวณนี้คือพร้อมมาก เพราะว่าเรามีปลั๊กติดตั้งให้นะคะ แล้วก็มีเป็นก๊อกด้วยนะคะ ซึ่งบางคนก็จะวางเครื่องซักผ้าบริเวณนี้ หรือว่าวางบริเวณตรงนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญ ระเบียงของห้องนี้นะคะ เรามีกระจกที่แบบปิดให้ด้วยเลยนะคะ คือไม่ต้องห่วงว่าจะมีนกหรือมีอะไรเข้ามานะคะ นี่คือแบบเราติดตั้งฟิล์มอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะคะ แล้วก็วิวห้องเนี้ยไม่บล็อกนะคะ ถ้ามองไปมุมเนี้ยจะเป็นวิวท้องฟ้าโล่งเลยนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดูคือโอ้โห คือลมเย็นมากว่าทิศเนี้ยจะเป็นทิศเหนือนะคะ คือจะได้ลมเข้ามาเลยนะคะนี่ แล้วก็โซนถัดไปเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวเราก็จะมีประตูปิดกั้นนะคะ ระหว่างระเบียงแล้วก็ห้องครัวอีกรอบนะคะ เผื่อเวลาใครทำอาหารอะไรเงี้ย กลิ่นมันจะได้ไม่ออกนะคะ แล้วก็ที่ห้องครัวเราจะมีเป็นกระจกให้ด้วยนะคะ ซึ่งกระจกเนี้ยพอเราทำอาหารอะไรเงี้ย กลิ่นมันจะระบายไปทางนี้เลยนะคะ นี่โห เย็นด้วยนะคะ แล้วก็ห้องครัวห้องนี้คือเรามีเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่แบบติดตั้งให้เลยนะคะ คือพร้อมมากใครที่ทำอาหารคือต้องห้องนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญแถมไมโครเวฟอีกแล้วนะคะ ของยี่ห้อ Electrolux นะคะ ซึ่งของใหม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ พวกแบบใบรับประกันอะไรอย่างเงี้ยยังอยู่ในนี้อยู่เลยนะคะ นี่ซิงค์อะไรอย่างเงี้ยก็เพื่อนๆบางคนนะคะ ก็จะสามารถทำอาหารได้โดยการซื้อเตาไฟฟ้านะคะ มาวางติดตั้งบริเวณนี้ได้เลยนะคะ นี่คือแบบห้องครัวกว้างมากเลยนะคะ ซิงค์เก็บของได้เยอะมากเลยทีเดียวนะคะ และเดี๋ยวไปดูสรุปกันค่ะว่าห้องนี้อยู่ใกล้ที่ไหนอะไรยังไงและผ่อนเท่าไหร่เงินเดือนเท่าไหร่ใครกู้ได้บ้างนะคะ ตามมาค่ะ ค่ะ แล้วก่อนที่เราจะไปสรุปห้องนี้กันนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำก่อนนะคะ ซึ่งห้องน้ำจะอยู่กับทางเข้าของประตูเลยนะคะ แล้วห้องน้ำห้องนี้คือกว้างมากเพื่อนๆ คือมันจะแบ่งกั้นโซนระหว่างโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งเลยนะคะ ซึ่งสุขภัณฑ์ก็คือของใหม่เลยนะคะ นี่โอ้โห แล้วก็ที่สำคัญเครื่องทำน้ำอุ่นเราก็แถมให้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นพวกฝักบัวก็คือของใหม่คือเอี่ยมมากเลยนะคะ นี่แล้วก็มีกระจกมีอะไรอย่างเงี้ย คือเพื่อนๆสามารถที่จะแบบมาจูจีแปรงฟันกับแฟนอะไรบริเวณนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ คือกว้างมาก ค่ะ เราก็มาสรุปกันดีกว่านะคะ หลังจากที่พังพาไปดูห้องนี้คือครบทุกซอกทุกมุมไม่ว่าจะเป็นห้องนอน ห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องครัวห้องน้ำคือครบหมดแล้วนะคะ ซึ่งห้องนี้อยู่โครงการ Regent Home เจ็ด นะคะ ซึ่งอยู่ใกล้กับ BTS บางนาเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเท่านั้นเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะแบบเดินทางไป BTS คือสะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่คอนโดนี้นะคะ คือใกล้กับห้างเซ็นทรัลบางนาเพียงแค่โลเดียวนะคะ แล้วก็คือใกล้กับห้างเมกะบางนาอีกด้วยนะคะ หรือว่าใครที่จะไปไบเทคบางนาไปแบบไปอีเวนต์ต่างๆ คือใกล้มากนะคะ แล้วที่สำคัญคอนโดนี้นะคะ อยู่ใจกลางสี่แยกเลยนะคะ อยู่ใกล้กับถนนไม่ว่าจะไปทางเส้นบางนาก็ได้นะคะ หรือว่าไปทางเส้นสุขุมวิทก็ได้ คือแบบคือมันเดินทางสะดวกมากเลยนะคะ หรือว่าจะไปทางเส้นสำโรงก็เลย ก็คือใกล้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างนะคะ คือใกล้กับทางด่วนมากๆเลยนะคะ ซึ่งทางด่วนอยู่ติดกับคอนโดเลยนะคะ ใครจะเดินทางไปชลบุรี หรือว่าจะไปทางพระรามเก้าก็คือแบบเรียกได้ว่าสะดวกมาก แล้วห้องนี้นะคะ เพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าเงินเดือนเท่าไหร่จะกู้ได้นะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่เงินเดือนเพียงแค่ หมื่นห้าพัน นะคะ ก็สามารถที่จะกู้ห้องนี้เป็นของตัวเองได้เลยนะเพื่อนๆ คือใครที่เช่าอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้มาลองดูห้องเป็นของตัวเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าผ่อนถูกกว่าเช่านะคะ และผ่อนเริ่มเพียงแค่ สี่ห้าพัน เท่านั้นนะคะ ใครที่มีสวัสดิการกู้ของธอสหรือว่ากรุงไทยหรือออมสินนะคะ บอกเลยดอกเบี้ยคือถูกมาก ผ่อนเริ่มเพียงแค่ สี่พัน นะคะ คือบอกแล้วว่าถูกกว่าเช่าจริงๆนะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆจะไปจ่ายค่าเช่าทำไมมันเปลืองเงินนะ แล้วคือห้องนี้นะคะ บอกเลยคือได้เฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้าคือครบหมดเลยนะคะ ที่ปังพาไปดูนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Fynecondo นะคะ หรือว่าเพจ Fynecondo หรือว่าแอดไลน์แอด Fynecondo มาสอบถามวงเงินการกู้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยดูแลการกู้แล้วที่สำคัญเราพาไปโอนด้วยนะคะ พาไปยื่นสินเชื่อคือเราดูแลทุกขั้นตอนเลยนะคะ ไงก็ติดตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ